สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ พามากินบุฟเฟ่อาหารเช้ากันค่ะ นี่ค่ะเป็นกับข้าวกินกับข้าวต้มขาวนะคะ อันนี้เป็นยำผักกาดดองนะคะ ยำเกี๊ยมฉ่ายนั่นเองอร่อยมากค่ะ แซ่บๆเลย อันนี้ก็เป็นพวก โบโลน่าหมูนะคะ แล้วก็เป็นพวกไส้กรอกหมูหยอง แล้วก็ หัวไชโป๊นะคะ เม็ด เขาเรียกเม็ดอะไรนะ เม็ดสีดำๆเนี่ยค่ะ แล้วก็มีขาหมูนะคะ มีไส้กรอกลมควันนะคะ อันนี้เยอะมาก อร่อยมาก นะ กินกับซอส ซอสมะเขือเทศนะคะ เจ๊เล็กชอบกินแบบนี้นะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกซุป ซุปทั้งหลายนะคะ ซุปข้าวโพดนะคะ และนี่ซุปของแบบออกแนวเกาหลีหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของข้าวต้มนะคะ มีให้เลือกกินทั้งข้าวต้มหมู ข้าวต้มปลานะคะ ร้อนๆเลยค่ะ เจ๊เล็กสั่งมากินเนี่ย กินหมดถ้วยแล้วควันยังขึ้นอยู่เลยค่ะ ร้อนมากๆนะคะ อร่อยมากกินเช้าๆนะคะ และในตรงนี้ก็เป็นส่วนของไข่ดาวนะคะ ทอดไว้ให้เลือกนะคะ มีแบบสุกกับแบบไม่สุกนะคะ เนี่ยเราจะตักกี่กี่ใบก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทอดกันร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะ นี่ และตรงนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงทั้งหลายนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของผลไม้ค่ะ วันนี้ก็มีสับปะรดกับ แตงโมนะคะ สับปะรดกับแตงโมหวานนะคะ ชื่นใจ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นของ เป็นส่วนของสลัดบาร์นะคะ ก็มีผักหลากหลายชนิดนะคะ มีข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดหวานด้วยนะคะ มะเขือเทศราชินีนี่ห่อกรอบอร่อยมากค่ะ แช่เย็นๆนะคะ และในส่วนของผัก ผักสลัดนะคะ ก็มี สองสาม อย่างนะคะ แล้วก็มีพริกหวานด้วยค่ะ นี่เป็นน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดก็มีประมาณ สามสี่ ยี่ห้อให้เลือกใช้ ให้เลือกกินนะคะ อร่อยทุกยี่ห้อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมกาแฟนะคะ มีทั้งกาแฟร้อน ชาร้อนนะคะ ก็จะปรุงเป็น ใส่นมก็ได้ ไม่ ไม่ใส่นมก็ได้นะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นของ เป็นส่วนของกาแฟสดนะคะ มีด้วยนะคะ ให้เลือกกินนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมขนมปังนะคะ ขนมปังปิ้งนะคะ ปิ้งกันเองนะคะ กรอบๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ เครื่องดื่มเย็นๆ วันนี้ก็มีน้ำส้มนะคะ น้ำส้มเย็นๆเจี๊ยบๆเลยอร่อยมากนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งเย็นๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนของนมสดนะคะ จะเทเป็นกี่แก้วก็ได้นะคะ กินแบบ สะใจไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมของเบเกอรี่นะคะ อันนี้ก็เป็นคุกกี้ คุกกี้หน้าหมีนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมเค้กนะคะ หน้าตาน่ารับประทานมาก อร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เจ๊เล็กก็พามากินอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่กันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊เล็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ